น้ำเข้าไปโดนจับไปปีห้าสาม ห้าสี่น้ำท่วมคุกแล้วเขาระบายนักโทษจาก สามพัน สี่พัน เหลือ เก้าร้อย คน ทีนี้น้ำท่วมหมดทั้งทั้งเรือนจำเขาก็เด็กที่ยังไม่ตัดสินเนี่ยซึ่งน้ำเป็นหนึ่งในนั้นออกมาอยู่แดนนอกใช้น้ำได้วันละหนึ่งขันเพื่อที่จะล้างหน้าแปรงฟันหรือจะลาดตัวได้แค่หนึ่งขันในบล็อกส้วม
อืม
มันก็จะเออขึ้นมาเลยตอนนั้นจะท้องผูกไปเลยสิบสี่วันสิบห้าวันไม่ถ่ายวันแรกสองวันแรกที่น้ำบอกกูต้องมาเจอกับห้องน้ำแบบนี้แล้วเข้าใจไหมว่าร้อยพ่อพันแม่มาอยู่รวมกันบางคนก็ผ้าอนามัยใช้แล้ว
อืม อืม
ต่างชาติบางทีแบบสกปรกอะเนาะหรือคนไทยก็ไม่รู้แหละแต่ก็คือใช้แล้วไม่ทิ้งถังขยะเรารับไม่ได้แล้วเราก็ไม่เข้ามันก็ทำให้เรารู้สึกว่าอันดีกว่าน้ำจะสนิทกับเพื่อนต่างชาติหลายๆคนนะหลายๆคนน่ารักมากแต่มันก็จะมีแบบว่าถ้าหัวรุนแรงหน่อยจะเป็นคนผิวดำตอนนั้นนะถ้าจะไม่ผิดจะเป็นเกี่ยวกับเรื่องการใช้ทิชชู่ทิชชู่สามารถเอาขึ้นบ้านได้เป็นม้วนโดยที่ว่าแกะแกนออกเพื่อจะไปใช้ทำความสะอาดด้านบนเวลาเข้าห้องน้ำอะไรอย่างเงี้ยแล้วพอตอนหลังเนี่ยมันมีการเกมเกี่ยวกับเจอยาเสพติดสิ่งของผิดกฎหมาย
ครับ เออ อือ ๆ เออ
ทำให้มีการปรับเปลี่ยนกฎใหม่แล้วต่างชาติไม่โอเคก็คือแบบมีการกระทบกระทั่งเถียงกันทะเลาะกันตีกันมีครั้งหนึ่งที่ว่าก่อม็อบกันเลยนะจนถึงขนาดที่ว่าปิดแดนแล้วก็ต้องเบิกกับยืมกำลังเจ้าหน้าที่ฝั่งขังชายอะ
ครับ
ระงับเหตุหลังจากน้ำท่วมประมาณหกเดือนก็เรียกออกศาลไปตัดสินฟังคำตัดสินชั้นต้นทนายยืนยันมั่นใจมากเลยว่ายังไงก็กลับวันนั้นเตรียมพร้อมที่จะกลับบ้านอะสุดๆแล้วอะ
อื้อฮื อ
เขาให้ความหวังเราเต็มๆไม่ว่าจะคำพูดหรือรูปคดีขึ้นบัลลังก์ไปฟังคำตัดสินหันไปเจอพ่อแม่แล้ววันนั้นนะแม่พาลูกคนเล็กตั้งใจจะให้ลูกมารับเรากลับบ้านพอขึ้นบัลลังก์เสร็จปุ๊บศาลพิพากษามาว่าตัดสินชั้นต้นให้เราตัดสินตลอดชีวิตค่าปรับสามล้านรู้สึกว่ามันชารู้สึกมันช็อกแล้วมันก็ชัตดาวน์ไปหมดภาพตัดหมดเลยแล้วภาพที่เราเห็นคือพ่อแบบว่ายิ้มมุมปากบอกว่าไม่เป็นไรเดี๋ยวกลับบ้านแล้วเนี่ยเอาเงินสามล้านเดี๋ยวเอาบ้านไปจำนองแล้วเดี๋ยวเรากลับบ้านกันเหมือนกับว่าเขาเริ่มเบลอแล้วลงบัลลังก์ปุ๊บเขาจะเราไปไว้ที่กรงสิงโตเพื่อที่จะรอกลับเรือนจำน้ำเอาหัวหม่งกำแพงมงมงมงแบบว่าอยากให้ให้ตุยไปเลยให้ให้ให้ดับไปเลย
ไอ้น้ำ แล้วตอนนั้นทนายเราอยู่ไหม?
ไม่ไม่มาได้เงินไปแล้วด้วยพ่อกับแม่จ่ายไปหมดแล้วตอนที่น้ำเห็นที่ไม่ใช่เขาอะใจน้ำเริ่มไม่ดีแล้วนะแต่ก็ยังอยู่ด้วยความหวังอยู่แต่เริ่มตังหงิดตังหงิดใจแล้วเฮ้ยมันทำไมเขาไม่มาวะ
ครับ อืม วันสำคัญของเราอะ
ทั้งที่ก่อนหน้านี้มาตีทุกอาทิตย์เลยนะมาตีเยี่ยมมาตีเยี่ยมทุกอาทิตย์แล้วทุกครั้งที่มาคือแม่กับพ่อก็ต้องจ่ายค่าเดินทางคือโดนเขาหลอกไปเยอะแม้แต่ทั้งวันตัดสินยังไม่มาตั้งแต่ศาลจนถึงเรือนจำร้องไห้ร้องร้องอยู่อย่างนั้นไม่คุยกับใครเลยนะเป็นอยู่อย่างเงี้ยประมาณสามวันก่อนที่จะตัดสินชั้นต้นน่ะน้ำนั่งวาดรูปลูกร้องไห้รู้สึกว่ามันดิ่งมันดิ่งแต่ก็เลือกที่จะหาอะไรทำพอถึงชั้นอุทธรณ์ศาลตัดสินว่าสิ่งที่เรายื่นไปเนี่ยแพ้ชั้นอุทธรณ์ย้อนไประหว่างสองปีกว่าๆที่เรารอคำตัดสินเนี่ยแม่มาเยี่ยมน้ำแค่ครั้งเดียวเขาก็บอกเขารับไม่ได้ที่เราอยู่ในนี้รับไม่ได้ที่รู้ว่าเราข้องเกี่ยวกับยาเสพติดมีอยู่ครั้งหนึ่งน้องชายมาบอกว่ารู้ไหมว่าพ่อเริ่มจำอะไรไม่ได้เราจำได้เลยว่าพ่อเป็นแบบนี้ตั้งแต่ที่พ่อได้ยินเสียงคำตัดสินชั้นต้น
เออ หนึ่งที่แบบคิดมาก อืม